โอ้ใจเอ๋ย ใจมนุษย์สุดจะแย่ ลอบรังแกผู้คนจนตักไส จะฆ่าแกงจะแทงกันให้บรรลัย อย่าลากใครไหนมาเกี่ยวเอี่ยวกับตน อันสงครามน่าครามจิตคิดวิตก ทั้งบนบกน้ำและฟ้าโกลาหล ขีปนาวุธขุดมาใช้ยิงใส่คน ใจมืดมนเสียจริงเจ้า น่าเศร้าใจ จะต่อสู้กู้ความแค้นในแก่นจิต ควรจะคิดพินิจบ้างยิงทางไหน อย่าให้ผู้ไม่รู้เรื่องต้องเปลืองกาย ถูกทำร้ายให้ใจสิ้นเลือดรินลง กี่ศพที่พลีสังเวยโทเอ๋ยเจ้า ทั้งลูกเด็กเล็กยังเยาว์เป้าประสงค์ ช่างใจร้ายใจดำทำได้ลง จรวดพุ่งมุ่งจำนงปลงชีวา เปิดศึกใส่หมายโชว์กลางวางอำนาจ แต่ใจขาดคุณธรรมกรรมหนักหนา ฆ่าคนตายง่ายดายจริงทิ้งต่อตาเหมือนผักปลาสิ้นค่าไร้ในใจตน เข็นพิฆาตอุกอาจยิงใจนิ่งนัก หวังตวงตักความยิ่งใหญ่ไร้เหตุผล หื่นกระหายในข่าวเลือดเชือดทิ้งคน กระสุนชนโดนชีวิตปลิดชีพวาง สงครามเลือดเดือดดาลล้างผลาญทั่ว ความมืดมัวในหัวใจหมายจับขังเอาคนเป็นเช่นเฉลยเหมือนเคยชัง คิดจะพังพลังใจให้อับจน จะฆ่าฟัน กันถึงไหนไม่รู้จบ มีกี่ศพที่พบร่างกลางถนน อีกกี่ครั้งที่หวังรบจบชีพคน อีกกี่หนถึงพ้นตายไร้สงคราม ตราบใดที่สงครามนี้ไม่คลี่คลาย ก็อย่าเพิ่งนับศพใครในสนาม ประชาชนคนล้มตายไม่เว้นวัน ตัวประกันนั้นถูกฆ่าน่าเศร้าใจ ที่โหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ คือยื้อยุด ฉุดเด็กฆ่าน่าใจหาย ทารกน้อยพลอยดับดิ้นสิ้นใจตาย แสนโหดร้ายทำได้ใจด่างดำ มีกี่ร้อยเด็กน้อยนั้นที่มันฆ่า เลวกว่าหมาผีห่าร้ายใจถลำ ตัดคอเด็กเล็กเดียงสาฆ่ากระทำ เลวระยำต่ำทรามเถื่อนเกลื่อนรวงรัง เอามีดกรีดลงไปในท้องแม่ ควักทารกฉกมาแล่แถเนื้อหนัง สัตว์นรกยังไม่เท่าเผาประดัง เหมือนชิงชังแต่ครั้งไหนชาติใดมา ใหญ่ถึงทำได้เพียงนี้ มิเคยเห็น ฆ่าเด็กเป็นเส้นสงครามทรามหนักหนา เคียดแค้นใดฝังในจิตอนิจจา เลือดนักฆ่าเหล่านี้สีอะไร